โอ้โหยังอยู่กับเราที่นี่ในรอบตัดสินนะครับและแน่นอนว่านี่คือบรรยากาศในรอบ7คนสุดท้ายครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้เวลาที่บีบคั้นหัวใจของเรากันอีกครั้งครับชีน่า
ใช่แล้วค่ะพี่บอลลุ้นมากๆเลยตอนนี้
เพราะว่าเราจะทำการประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบ4คนสุดท้ายเพื่อเป็นทีมมิสแกรนด์มหาสารคามกาฬสินธุ์ 2024 นะครับตอนนี้ผลอยู่ในมือของเรา2คนแล้วด้วยจีน่า
ใช่แล้วค่ะพี่บอลเชื่อว่าไม่ใช่แค่เราที่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ชมในฮอลล์นี้นะคะผู้ชมทางบ้านก็น่าจะคอมเมนต์กันดุเดือดมากเลยตอนนี้
ใจเย็นๆนะฮะ มีอะไรพิมพ์กันมาได้
อ่ะใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์
ค่อยๆ <laughs> ชอบคำว่าค่อยๆพิมพ์
ค่อยๆพิมพ์
<laughs> ผลผู้ผ่านเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายมิสแกรนด์มหาสารคามกาฬสินธุ์ 2024 คนแรกขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข 5 ครับคอฟฟี่ภานุมาศประเสริฐศักดิ์ครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สองได้แก่หมายเลข 11 วิวิมล นพพิบูลย์
4 คนสุดท้ายมิสแกรนด์มหาสารคามกาฬสินธุ์ท่านที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 8 นโมอลิสาเข็มนาคครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายนะคะเหลืออีกแค่คนเดียวแล้วพี่บอล ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลข 9 เหมย อรทัย พังจันทร์
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสาวงามที่เหลือด้านหลังของเราด้วยครับเก่งและสวยกันทุกคนจริงๆทั้ง3ท่านนะครับพี่บอลเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆคน ย
จีน่าเชื่อว่าเวทีนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของทุกคนนะคะ แล้วก็ด้วยความสวยความสามารถของน้องๆที่มีอยู่ที่ทุกคนได้เห็นกันวันนี้ เชื่อว่าจะทำให้น้องๆก้าวไปสู่จุดที่สูงกว่านี้ได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะพบกันบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเปิดโอกาสให้สาวงามทุกคนเสมออยู่แล้วนะครับ เราเข้ามาสู่รอบ 4 คนสุดท้าย เสียงปรบมือต้อนรับ 4 คนสุดท้ายของเราด้วยครับ
สวยแล้วก็เก่งกันทุกคนเลยจริงๆค่ะ ครบมาก body beauty แล้วก็ brain
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับทีน่าครับ เราจะเข้าสู่รอบของการตอบคำถาม 4 คนเช่นเคยนะครับ โดยเราจะเรียงลำดับการตอบคำถามจากหมายเลขที่น้อยที่สุดไปยังมากนะครับ นั่นคือคนแรกหมายเลข 5 คนที่ 2 หมายเลข 8 คนที่ 3 หมายเลข 9 และคนสุดท้ายหมายเลข 11 นะครับ ซึ่งคำถามของเราจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมด ซึ่งตอนนี้คำถามอยู่ในมือคุณทีน่าแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะพี่บอล
คำถามนะครับ จะให้ทีน่าอ่านเชิญครับ
อ่านยังไง คำถามสำหรับรอบ4คนสุดท้าย มีอยู่ว่า คุณคิดว่าเท้าเป็นของต่ำหรือไม่ เพราะอะไร อีกครั้งนะคะ คุณคิดว่าเท้าเป็นของต่ำหรือไม่ เพราะอะไร
ถ้าพร้อมแล้วคนแรกเรียนเชิญหมายเลข 5 ครับ
ค่ะ ถ้าเรามองอยู่จุดนี้ณเวลานี้เท้าคือจุดที่ต่ำที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานอนราบ เท้าและหัวย่อมเสมอกัน เช่นเดียวกันกับวันนี้ค่ะ เท้าคู่นี้แหละค่ะ ที่พาคอฟฟี่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้และจุดนี้ ขอแม่โบค่ะแม่เจียวค่ะ เลือกคอฟฟี่แล้วจะไม่มีผิดหวังค่ะ พอคอฟฟี่จะนำพาเท้าคู่นี้ละค่ะ ไปยืนอยู่บน top five บนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้ได้ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะขณะที่คอฟฟี่ล้ม คอฟฟี่ยังลุกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อที่ท่านต่อไปครับ หมายเลข 8 ครับ เรียนเชิญครับ คำถามเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะสำหรับนโมแล้วเท้าไม่ใช่ของต่ำแต่อย่างใดค่ะ พวกเราเกิดมานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอวัยวะครบหรือไม่ แต่ทุกคนมีศักยภาพ และเท้าก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โมมาอยู่จุดนี้ค่ะ เหตุผลที่โมมองว่าไม่ว่าคุณจะมีเท้าหรือไม่มีเท้า เพราะโมเห็นว่ามีบางเวทีประกวดมิสแกรนด์ได้เปิดโอกาสผู้ที่ บกพร่องนะคะ หรือมีอวัยวะไม่ครบ ก็สามารถประกวดมิสแกรนด์ได้สำหรับนโมแล้ว การเป็นนางงามอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เท้าก็จริงค่ะ แต่ว่าทุกคนมีความเสมอภาค และทุกคนก็สามารถลุกขึ้นยืนและทำตามความฝันได้ทุกคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของเธอหมายเลข 8 นะครับ ต่อไปครับ เชิญหมายเลข 9 ครับ
ค่ะสำหรับหนูเท้าไม่ต่ำค่ะ ไม่มีอวัยวะไหนในร่างกายที่ถูกกำหนดให้ต่ำหรือสูง จะต่ำหรือสูงอยู่ที่ความคิดและทัศนคติของคนค่ะ สิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่เราเกิดมาก็คือการใช้เท้า ในการหัดเดิน และการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จ และน้องเหมยก็ใช้เท้าสองคู่นี้ ในการเดินขึ้นมาเวทีประกวด Miss Grand Thailand และวันนี้น้องเหมยจะใช้เท้าสองคู่นี้ไปคว้ามง Miss Grand Thailand 2024 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 9 ครับ และสุดท้ายเรียนเชิญครับหมายเลข 11 ครับ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกสิ่งอย่างในร่างกายของออมออมมองว่าไม่มีส่วนไหนต่ำค่ะ ออมให้คุณค่าตัวเองมากพอค่ะ และเท้าทุกคนเชื่อไหมคะว่าก่อนขึ้นเวทีออมไหว้รองเท้าส้นสูงทุกครั้งเพราะออมศรัทธาในการยืนอยู่บนส้นสูงโดยเท้าคู่นี้ค่ะ และแน่นอนนะคะ เท้าคู่นี้อาจจะเคยก้าวผิดพลาดไปในทางที่ไม่ดีหรือในทางที่ไม่ควร แต่หนูไม่เคยก้าวไปในเวทีที่เราไม่ควรจะไป เพราะหนูเชื่อว่าเท้าคู่นี้พาหนูมาอยู่ในเวทีที่เป็นของหนูค่ะ Miss Grand Thailand ค่ะ
4 ท่านตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับ